สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ Chob Share ของเรานะคะก็จะคุยให้ฟังในเรื่องของวัคซีนโควิดในสหรัฐอเมริกานะคะ บางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้ว คุยทำไมเรื่องของสหรัฐอเมริกา ฉันอยู่ไทย ฉันไม่อยากรู้หรอกนะคะ อันนี้ก็คืออยากจะให้ได้รู้แล้วก็ได้เห็นว่าในต่างประเทศนะคะ อย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาที่ดิฉันอยู่เนี่ย ในเรื่องของวัคซีนโควิดเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะคะ โดยเราก็จะให้ข้อมูลคร่าวๆตอนแรกเลยก็คือ เอ่อพอจะทราบนะคะว่าการผลิตวัคซีนเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีบริษัทที่ผลิต เป็นของเขาเองนะคะก็คือบริษัท ไฟเซอร์นะคะ แล้วอีกบริษัทหนึ่งก็คือโมเดอร์นานะ ส่วนอีก บริษัทหนึ่งเป็นบริษัทของอังกฤษและก็สวีเดน ซึ่งก็คือบริษัทแอสตราเซเนกา บริษัทแอสตราเซเนกานี้สหรัฐอเมริกาซื้อวัคซีนจากเขานะคะ แต่เท่าที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเท่าที่รัฐบาล ประกาศออกมาแล้วก็ให้บริการกับประชาชน ตอนนี้เป็นวัคซีนที่อเมริกาผลิตเองก็คือของไฟเซอร์แล้วก็ของโมเดอร์นาของไฟเซอร์นี้ก็จะได้ประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และของโมเดอร์นาก็จะได้ประสิทธิภาพอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมากกว่า ราคาของโมเดอร์นาถ้าพูดถึงเทียบกับในประเทศไทยก็จะแพงที่สุดในจำนวน วัคซีนที่เขาผลิตออกมากันนะคะ ทีนี้ในส่วนของสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เรื่องของนโยบายเรื่องของสุขภาพเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเขาก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะแล้วก็เผอิญเขาเป็นประเทศที่มีเงินน่ะนะ เอ่อเงินส่วนหนึ่งของเขาที่เขาได้มาก็คือจากภาษีของประชาชนนี้เขาก็ให้คืนกลับในลักษณะหลายๆอย่างอย่างเช่น เป็นเงินที่เยียวยานะคะ ก็ได้มากันอยู่เรื่อยๆในส่วนของวัคซีนนั้นก็ถือว่าเป็นความจำเป็นซึ่งประชาชนทุกคนจะต้องได้รับ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่นิ่งนอนใจในการที่จะผลิตวัคซีนหรือว่าซื้อมาเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้รับวัคซีนโดยทั่วถึง โดยการรับวัคซีนนั้นเขาก็จะมีมาตรฐานออกมาเลยนะคะว่าการได้รับวัคซีนจะต้องเรียงตามลำดับความสำคัญดังนี้ก็คือ ความสำคัญอันดับหนึ่งหมายถึงคนซึ่งมีความจำเป็นต้องได้รับวัคซีนก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับสุขภาพนะคะเป็นคนทำงานในแถวหน้าซึ่งต้องดูแลคนที่มีความเจ็บป่วย เอ่อเป็นโควิดนะคะได้รับเชื้อหรือ ไม่ใช่แพทย์พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ทางด้านเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย แต่เป็นบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นพวกตำรวจหรือว่าพวกคนที่จะต้องทำงานที่จะต้องไปตรวจสอบนะคะพวกนักเคมีพวกอะไรพวกนี้ ก็คือเป็นคนที่ทำงานหรือมีโอกาสที่จะต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะคะ เอ่ออย่างนี้ก็จะได้รับการฉีดเป็นอันดับแรก นอกจากนั้นก็คือคนซึ่งอยู่ตามบ้านพักคนชรา อันนี้ก็จะได้รับการฉีดก่อนเพราะเขาถือว่าคนพวกนี้เจ็บป่วยหรือว่ามีสุขภาพที่ไม่ดีเพราะอายุ ดังนั้นก็จะต้องให้คนพวกนี้ฉีดก่อนเพื่อให้ไม่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ เขาไม่ได้มีความคิดแบบของอังกฤษนะคะที่ว่าให้คนเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองเอ่อใครไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้เอ่อก็คือตายไปก็ก็ตายกันไปอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แบบนั้นนะคะของสหรัฐอเมริกาจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่แน่นอนแหละเราจะได้ยินข่าวอยู่เสมอว่าของสหรัฐอเมริกานั้นติดมาก แล้วก็ตายมากนะคะเอ่อมันก็เป็นด้วยหลายๆสาเหตุ เอ่อที่ว่าทำไมถึงติดมากแล้วก็ทำไมถึงตายมากแต่ในจำนวนที่ว่านี้ก็คือ เขาไม่ได้นิ่งนอนใจปล่อยให้คนนั้นสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองแล้วก็คิดว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยคนก็จะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็ป้องกันโรคได้เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเอ่ออย่างเช่นตอนนี้กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งได้รับวัคซีนแล้วนะคะก็คือคนที่อายุ เอ่อเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไป คนที่อายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปที่เป็นประชาชนทั่วๆไปเนี่ยนะคะก็เริ่มที่จะได้รับวัคซีน ลำดับต่อมาก็คือคนที่อายุหกสิบห้าปี ขึ้นไปก็เริ่มที่จะ ทยอยรับวัคซีนแล้วอย่างของดิฉันเนี่ยก็อาทิตย์นี้นะคะก็จะไปรับวัคซีนโดสที่หนึ่ง หลังจากที่พยายามที่จะ ทำการนัดให้ได้วัคซีน การได้วัคซีนคือจะฉีดหรือไม่ฉีดถือว่าเป็นอิสระของแต่ละคนจะฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้ไม่ได้มีความจำเป็นว่าทุกคนจะต้องฉีดนะคะเพราะว่าในสหรัฐอเมริกานั้นเขาถือเป็นประเทศเสรีทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการจะตัดสินใจกับตัวของตัวเองแต่แน่นอนการฉีดก็คือเพื่อที่ตัวเราจะปลอดภัยจากโรคนี้ แล้วก็คนอื่นก็จะปลอดภัยไปด้วยนะคะในแง่ของสังคมก็คือเมื่อคนได้รับการฉีดมากขึ้น มีคนเป็นน้อยลงนะคนที่ได้รับการฉีดก็จะมีภูมิคุ้มกันในขณะเดียวกันเมื่อมีภูมิคุ้มกันก็จะไม่เจ็บป่วยด้วยโรคนี้เมื่อไม่เจ็บป่วยด้วยโรคนี้โอกาสก็คือจะ เพื่อที่จะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นนะคะก็จะไม่มีอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเขาซึ่งเป็นประเทศที่ มีอิสระแล้วก็คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเนี่ยสูงมาก เขาก็จะไม่ได้บังคับว่าต้องฉีดนะแม้กระทั่งคนที่ทำงานสุขภาพก็ไม่ได้บังคับว่าต้องฉีดแต่แน่นอนเขาก็จะมีวิธีการในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนว่าจะต้องฉีดและอีกอย่างหนึ่งก็คือวัคซีนของเขาเป็นวัคซีนของไฟเซอร์หรือว่าเป็นวัคซีนของโมเดอร์นามีประสิทธิภาพสูงเขาไม่ได้ซื้อวัคซีนของจีนนะคะที่ที่เรียกว่าซิโนแวคอะไรพวกนั้นเพราะฉะนั้นอย่างรองลงมาที่เขาซื้อก็คือของ แอสตราเซเนกา ซึ่งมีประสิทธิภาพแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขาไปทำสัญญาในการซื้อของ แอสตราเซเนกา ไว้เพราะฉะนั้นเขาก็จะซื้อมานั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ก็คือเท่าที่เห็นนะคะก็ยังไม่เห็นว่า ได้นำของ แอสตราเซเนกา มาใช้อาจจะเป็นเพราะว่า ยังไม่ได้ รับการส่งมอบจาก แอสตราเซเนกา ก็ได้เหมือนอย่างเช่นของประเทศไทยซึ่งลงทุนซื้อในเรื่องของวัคซีนจองกับ แอสตราเซเนกา ไปแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้วัคซีนอยู่ดีซึ่งไม่แน่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เราจะได้เพราะว่าทำไปทำมาเหมือนกับว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการซื้อวัคซีนมาเพื่อฉีดให้คนในประเทศแต่เราไปเน้นในเรื่องของเอ่อการจอยเพื่อที่จะตั้งโรงงานหรือว่ามีโรงงานอยู่แล้วนะคะ เอ่อ ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้แล้วก็ให้โรงงานนั้นผลิต วัคซีนขึ้นมาแทนซึ่งหลายกระแสก็อาจจะคิดแตกต่างกันออกไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะเรื่องของวัคซีนที่ เขามีในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เขามีมาตรการอย่างไรในการที่จะให้คนฉีดนะคะโดยสรุปก็คือพวกพวกหมอพวกพยาบาลพวกทำงานที่เกี่ยวกับสาธารณสุขจะต้องฉีดก่อนนะคะแล้วก็ฉีดกันไปแล้ว แล้วก็ต่อมาก็เป็นกลุ่มของพวกที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับหมอพยาบาลก็คือไม่ใช่หมอพยาบาลโดยตรงแต่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการซึ่งจะต้องพบปะกับคนหรือช่วยเหลือคนเป็นจำนวนมากนะคะพวกเอ่อพวกตำรวจอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าพวกเอ่อพวกนักเคมีพวกอะไรพวกนี้ก็คือจะได้รับการฉีด แล้วก็กลุ่มของคนที่เป็นประชาชนก็ได้รับการฉีดโดยคำนึงถึงความเสี่ยงก็คนที่จะ คนที่ได้รับการฉีดอันดับแรกเลยก็คือพวกที่เจ็บป่วยอยู่ใน สถานพยาบาลแล้วก็อยู่ในหรือว่าสถานดูแล คนที่เจ็บป่วยแล้วก็เป็นพวกผู้สูงอายุอย่างนี้นะคะพวก nursing home พวกอะไรพวกนี้ก็คือทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ป่วยก็ต้องได้รับการฉีดก่อนต่อมาก็จะเป็นประชาชนทั่วๆไปซึ่งไม่ได้อยู่ในข่ายนี้ไม่ได้อยู่ใน ข่ายของคนที่เจ็บป่วยหรืออยู่ใน สถานพยาบาลพวกนี้และอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปก็ได้รับการฉีด ต่อมาก็คืออายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปก็ได้รับการฉีด หลังจากนั้นแล้วจึง ฉีดพวกที่รองลงมาจากอายุ หกสิบห้า ปีลงมานะคะ ถึงจะได้รับ เพราะว่าถือว่าคนพวกที่อายุยังไม่ถึง หกสิบห้า ปีนั้น ก็ยังคงมีความแข็งแรงในในสุขภาพสามารถที่จะ ต่อสู้หรือว่าไม่มีความเสี่ยงมากนักเมื่อเทียบกับคนที่มีอายุ สูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือลักษณะของ วัคซีนที่เขา ทำการฉีดหรือว่าให้บริการกับประชาชน โดยไม่คิดมูลค่านะคะ ก็คือไม่มีการเสียเงินนะทุกคนเมื่อยินยอมที่จะฉีดวัคซีนจะได้ฉีดทุกคนโดยไม่ต้องเสียเงินไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ตาม เพราะเขาถือว่าเป็นมาตรฐานของประเทศในการที่จะให้พลเมืองทุกคนได้ มีสุขภาพที่ดีไม่ป่วยเป็นโรคนี้แล้วก็ไม่แพร่เชื้อไปสู่คนอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับชีวิตในอเมริกาซึ่งเกี่ยวข้องกับวัคซีน คลิปหน้าที่เกี่ยวกับวัคซีนดิฉันก็จะนำว่าการจองคิวเพื่อที่จะได้รับการฉีดวัคซีนว่าทำอย่างไรแล้วก็เป็นอย่างไรค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ